พามาชมสวนบุกหวานค่ะ ต้นแม่พันธุ์ เราใส่ท่อเนาะ มันเยอะเราไม่ได้ตัดไปกินนะ เราทิ้งไว้ให้เขาเลี้ยงหัว ต้นที่สองเขาก็เบียดต้นแม่ขึ้นมาเลย <laughs> ต้นที่สองเบียดต้นแม่ขึ้นมานะคะ อยู่ในท่อเดียวกัน ปกติเราใส่ท่อเราจะตัดลำต้นไปกินเนาะ มันเยอะเรากินไม่ไหว เราก็เลยทิ้งไว้ให้เขาเลี้ยงหัวนะคะ ลูกค้าก็สั่งเยอะอยู่แต่ไม่ได้เอาไปออกไปขายให้เขาเนาะ เราก็เลยทิ้งไว้เลี้ยงหัวนะ สูงท่วมหัวเลยนะคะ นี่คือบุกหวาน พันธุ์ดั้งเดิมคนเฒ่าคนแก่ของเรานะคะ กินสดได้ไม่คัน ยอดก็กินกับส้มตำมะละกอได้เลยนะคะลำสดสด ปอกแล้วกินกับลาบกับก้อยกินได้สดๆนะคะ ลำเอาไปแกงลำอ่อนไปแกงอร่อยอร่อย หัวก็ทำของหวานได้นะ นึ่งโรยมะพร้าวน้ำตาลอร่อยมากนะคะทำบวชก็อร่อยเนาะเวลาเขาลงหัว เดือนตุลาพฤศจิกาธันวาเนาะทำของหวานได้นะคะ ปีใหม่นี้ทำของหวาน ญาติๆมาเยี่ยมนี่ขุดหัวไปทำของหวานกินหม้อใหญ่ๆได้สบาย และเวลาปอกเราปอกเอาเปลือก ปอกเปลือกสีหนานิดนึงเนาะแล้วเราก็มาสับ ฝังลงดิน เกิดปลูกได้เหมือนกันนะคะ อันนี้คือ ต้นแม่พันธุ์ของเราเนาะ ลมมาบางครั้งก็หักเนาะ หักแต่ไม่เป็นไรนะคะต้นที่สองเขาก็ขึ้นมาเหมือนเดิมเนาะ เขาจะ สังเคราะห์แสงเนาะใบสังเคราะห์แสง แล้ว ลงหัวนะคะ นี่คือลูกที่เกิดตามแม่ต้นเล็กๆปกติเราก็จะเอาไปขายนะคะ ลูกเราจะไปขายเป็นต้นพันธุ์เนาะ แต่ก่อนเราส่งต้นเล็กนะนี้เราไม่ส่งต้นเล็กแล้วนะคะเราจะให้โตกว่านี้อันนี้มันเล็กเกินเนาะเราจะให้โตกว่านี้แล้วเราจะจัดส่งนะคะตอนนี้ต้นพันธุ์เรายังมีส่งให้อยู่นะคะ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะคะ 083 617 7778 นะคะโทรมาเบอร์นี้ได้เลยสั่งต้นพันธุ์ได้เลย เรายังมีต้นพันธุ์ขายนะคะ วันนี้พามาชม ป่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขาเนาะมีแต่ต้นใหญ่ๆต้นใหญ่ต้นอ้วนสูงท่วมหัวเลยนะคะตอนนี้เขาเอ็นล้มเนาะ เราปลูกไว้เต็ม เต็มที่โคกหนองนาเราเลยนะคะ เพราะว่าเราปลูกป่าเนาะ ปลูกป่าทำโคกหนองนานะคะ เราก็จะปลูกไม้ประเภทที่ว่า แดดมั่งร่มมั่งนะ เพราะว่าเขาอยู่ใต้ร่มไม้ได้นะคะ ต้นสูงท่วมหัวเลยเด้ ต้นใหญ่มาก ต้นเท่ากับบุกคางคก ปกติบุกคางคกต้นใหญ่ใช่ไหม บุกหวานเราก็ใหญ่ได้เหมือนกัน ใหญ่แบบต้นบุกคางคกแต่ไม่คันเป็นบุกหวานนะคะ บุกหวานทานสดได้ สนใจติดต่อมานะคะ ต้นพันธุ์เรายังมีนะคะ ถ้าใครสนใจหัวพันธุ์ก็จองได้นะคะ หัวพันธุ์เราจะมีขายเดือนพฤศจิกาธันวาเนาะ สั่งจองได้นะคะ โทรมาสอบถามได้เลยค่ะ เรามีหัวพันธุ์ให้สั่งจองนะคะ บุกหวานแท้ 100% ซื้อไปแล้วชิมได้เลย ถ้าไม่ใช่บุกหวานนี้เรายินดีคืนเงินนะคะ ของเราคือบุกหวานพันธุ์ดั้งเดิมคนเฒ่าคนแก่เนาะ ต้นนี้ใหญ่มาก นี่คือแม่พันธุ์ของเขาเนาะ ลำต้นนี้ใหญ่มากดู เพราะว่าเราจะเอาลูกเขาออกแล้วเขาอยู่ต้นเดียวมันจะต้นใหญ่นะคะ วิธีปลูกให้เขาต้นใหญ่คือเราจะเอาต้นเล็กที่เป็นลูกของเขาออกนะคะ เราจะให้เขาอยู่ต้นเดียวๆ แล้วเขาจะโตมาก ต้นนี้ก็โตมาก แต่ล้มแล้ว <laughs> ลมมาล้มนะคะ สูงใหญ่ท่วมหัว เราจะปลูกที่แดดลำไรนะคะ มีร่มมั่งแดดมั่งเขาจะลำสูงใหญ่นะคะ แต่ถ้าเราปลูกกลางแจ้งมันก็จะต้นเตี้ย แต่จะหัวใหญ่เนาะ ถ้าอยากกินลำเราจะปลูกร่มมั่งแดดมั่งนะคะ ถ้าอยากกินหัวเราจะปลูกกลางแจ้งก็จะหัวใหญ่เนาะ มันขึ้นอยู่กับเราต้องการแบบใช้ประโยชน์แบบไหน ถ้าเราต้องการต้นกินลำต้น ปลูกร่มมั่งแดดมั่งจะได้ต้นใหญ่มากสูงท่วมหัวนะคะ แต่ถ้าเราปลูกกลางแจ้ง เขาจะลงหัวใหญ่ แต่ต้นจะไม่ค่อยใหญ่ ไม่ค่อยสูงใหญ่นะคะ นี่คือป่าต้นพันธุ์บุกหวานของเรานะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ขณะนี้ต้นพันธุ์ยังมีอยู่ ติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรได้เลยค่ะ